เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาเดินตลาดที่นี่มีแต่ชาวพม่าหรือว่าชาวเมียนมานั่นเองครับ สวัสดีครับ วันนี้กินเซ่บกับสองก็ได้มาอยู่กันที่ตลาดพม่าบางบอนนั่นเองครับ บอกเลยว่าตลาดพม่าที่นี่วันอาทิตย์คนเยอะมากๆครับ โดยเฉพาะขนมนะครับร้านพี่แกมีขนมครบเครื่องมากๆเลยครับ นี่ขนาดแปดโมงเช้านะครับ ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยขนมมีหลายอย่างมากๆเลยครับ คือใครเดินผ่านร้านพี่แกคือต้องแวะเลยครับ มาต่อกันที่ซาโบซาร้านบางเจ้าประจำครับ เจ้านี้ก็ใช้ย่อยเลยครับทุกคน ลูกค้าแน่นมากๆเลยครับ มีทั้งโรตี มีทั้งซาโมซาและของทอดเยอะมากๆเลย ใครชอบกินซาโมซาต้องร้านนี้เลยครับ มาต่อกันที่โซนด้านหลังตลาดนะครับ คนแน่นมากๆเลยครับ มาสะดุดอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งครับ บอกเลยว่าทึ่งมากๆเลยครับ ร้านเกาลัดนั่นเองครับ พี่แกใช้ปี๊บในการคั่วเกาลัดเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่า signature layer custom มากๆเลยครับ เกาลัดคั่วของพี่แกก็จะขายอยู่ที่กระปุกละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ พี่แกแถมมาให้นิดหน่อยครับ เกาลัดชนิดนี้ก็จะเป็นเกาลัดป่านะครับ สมัยตอนเด็กๆเวลาเข้าป่าก็เจอบ่อยมากๆครับ ลูกเขาก็จะเป็นเหมือนเงาะครับ พอแห้งแล้วหนามเขาจะมีความคมมากๆเลย นอกจากเกาลัดแล้วก็จะมีลูกเนียงครับ ลูกเนียงเขาขายอยู่ที่โลละ ห้าสิบ บาทครับ รวมเปลือกด้วยนะครับ มันเทียนก็มีขายด้วยนะครับ ลูกมะตาดก็มีขายด้วยนะครับ โลละ แปดสิบ บาท บอกเลยว่าของที่นี่ไม่ต้องไปไกลถึงเมียนมาเลยครับ มาที่นี่จบครบในที่เดียวเลย และโซนด้านหลังตลาดสดก็มีของเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน แวะซื้อของทานเล่นหน่อยครับ ผลไม้คลุกพริกเกลือ บอกเลยว่าเห็นร้านนี้แล้วเปรี้ยวปากมากๆเลยครับ สายดื่มต้องชอบแน่ๆเลยครับ กับแกล้มชั้นดีเลย มาสะดุดอยู่ร้านหมูจุ่มพม่าอยู่ร้านหนึ่งครับ ชื่อร้านจุดนัดพบมาจากเมืองย่างกุ้งเลยนะครับทุกคน หมูจุ่มก็เป็นอาหารเด็ดของชาวเมียนมาเลยครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมทางถนนบางบอนนะครับ แต่ละคนได้ของติดไม้ติดมือกันเยอะเลยครับ และส่วนตัวผมนั้นก็เริ่มจะหิวแล้วครับ ขอแวะกินของแซ่บๆก่อนนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นคล้ายๆร้านข้าวแกงครับ แล้วก็มีของกินเยอะแยะมากๆเลยครับที่ผมเลือกกินวันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยพม่าครับ
ส่วนเมนู
แกงฮังเลทอดมันใส่ไข่ กระเจี๊ยบผัดหน่อไม้ใส่กุ้ง แกงฮังเลไก่และน้ำพริกปลาร้ากับผักแซ่บๆครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนหิวข้าวมากๆ ตักน้ำพริกปลาร้าใส่ข้าวสวยร้อนๆก่อนเลยครับ แต่รสชาติน้ำพริกปลาร้าก็จะแอบเค็มเล็กน้อยนะครับ รวมๆแล้วถ้าคลุกกับข้าวสวยร้อนๆก็พอกินได้อยู่ครับ มาต่อกันที่ผัดกระเจี๊ยบหน่อไม้ใส่กุ้งครับ เมนูนี้บอกเลยนะครับว่ารสชาติก็ อร่อยครับ สำหรับเมนูนี้ให้สามดาวครับ เพราะส่วนตัวผมนั้นชอบกินผัดกระเจี๊ยบอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะใส่อะไร ผัดกระเจี๊ยบก็แซ่บเหมือนเดิมเลยครับ มาต่อกันที่แกงทอดมันใส่ไข่ครับ เมนูนี้ก็ให้สี่ดาวแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมชอบไข่เขาครับ ไข่อร่อยมากครับ ตามด้วยข้าวซอยพม่าครับ ในน้ำยาข้าวซอยเหมือนจะใส่ถั่วป่นด้วยนะครับทุกคน รสชาติกลมกล่อมใช้ได้เลย เมนูนี้ผมให้เลยครับ ห้าดาวครับ เมื่ออิ่มแล้วก็มาต่อกันด้วยนี่เลยครับผม หมากหวานพม่าจ้า บอกเลยว่าร้านนี้ทำสะอาดมากๆเลยครับ แม่ค้าอัธยาศัยดีมากๆเลย หากินยากมากๆนะครับ หมากหวานพม่า ถ้าไม่ใช่ชุมชนหรือว่าแหล่งที่มีชาวเมียนมาก็แทบจะไม่มีขายเลยครับ ส่วนผสมก็ใส่หลายชนิดมากๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าแม่ค้าเขาใส่อะไรบ้างนะครับ แต่บอกเลยว่ากลิ่นเตะจมูกหอมมากๆเลย และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่เนื้อมะพร้าวเคี่ยวน้ำตาลใส่ลงไปเลยจ้า ที่เห็นแดงๆอยู่นี้จะเป็นสีผสมอาหารนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้น่ากินยิ่งขึ้นจ้า ตอนผมสมัยเด็กๆ แม่ผมก็ทำขายเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าขายดีมากๆ เพราะว่าเคี้ยวเพลินมากๆเลยครับ มีทั้งแบบใส่เนื้อมะพร้าวและไม่ใส่เนื้อมะพร้าวครับ ส่วนที่ไม่ใส่เนื้อมะพร้าวก็จะเป็นคล้ายๆหมากเมานะครับ บางที่ก็จะใส่ยาสูบด้วยนะครับทุกคน เวลาเราเคี้ยวไปใช่ไหม มันก็จะรู้สึกมึนหัวเล็กน้อยครับ แต่ก็ผ่อนคลายดีเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้กินเซ่บกับสองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ